สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปรียบเทียบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ ช่องแรกก็คือจังหวัดนะคะ ค่ะ ช่องที่สองก็คือยอดผู้ติดเชื้อนะคะ ค่ะ จังหวัดแรกที่เรานำมานะคะ กรุงเทพค่ะ นำมาเปรียบเทียบคือกรุงเทพค่ะ มียอดผู้สะสมติดเชื้ออยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รายค่ะ จังหวัดที่สองที่เรานำมานะคะ นครสวรรค์ค่ะ มียอดผู้สะสมติดเชื้ออยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ รายค่ะ ค่ะ จังหวัดที่สามที่เรานำมาเปรียบเทียบนะคะ ชลบุรีค่ะ มียอดผู้สะสมติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบเก้า รายค่ะ จังหวัดที่สามที่เรานำมาเปรียบเทียบนะคะ สมุทรปราการค่ะ ค่ะ มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รายค่ะ ค่ะ จังหวัดที่ห้าที่เรานำมานะคะ และยะลาค่ะ มียอดผู้สะสมติดเชื้ออยู่ที่ ห้าหมื่น หกร้อยหกสิบ รายค่ะ ค่ะ จังหวัดที่สามที่เรานำมานะคะ ขอนแก่นค่ะ ค่ะ มียอดผู้สะสมติดเชื้ออยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า รายค่ะ ค่ะ ลำดับที่สามที่เรานำมา ลำดับต่อไปที่เรานำมานะคะ นครปฐมค่ะ มียอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ ค่ะ และลำดับถัดไปที่เรานำมานะคะ มหาสารคามค่ะ ค่ะ มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เก้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะที่เรานำมาค่ะ สมุทรสงครามค่ะ ค่ะ มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ แปดพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ และลำดับสุดท้ายที่เรานำมาเสนอนะคะ สมุทรสาครค่ะ มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบเก้า รายค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมาทำกราฟกันนะคะ ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนสีตัวหนังสือกันนะคะ เอ้ย เปลี่ยนสีพื้นหลังกันนะคะ ค่ะ จากนั้นไปที่แทรกนะคะ เราจะมาทำแผนภูมิคอลัมน์กันค่ะ กดที่อันแรกเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเรานำ ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกันนะคะ จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ จังหวัดที่รองมาจากกรุงเทพก็คือนครสวรรค์นะคะ ค่ะ รองจาก รองมาจากนครสวรรค์ก็คือชลบุรีนะคะ รองมาจากชลบุรีก็คือสมุทรปราการค่ะ รองมาจากสมุทรปราการผู้ติดเชื้อเยอะ เยอะก็ยะลาค่ะ รองมาจากยะลาก็คือขอนแก่นนะคะ ค่ะ รองมาจากขอนแก่นก็คือนครปฐมค่ะ รองมาจากนครปฐมก็คือมหาสารคามค่ะ ผู้ติดเชื้อ รองมาจากมหาสารคามก็สมุทรสงครามค่ะ แล้วลำดับสุดท้ายที่รองมาจากสมุทรสงครามก็คือสมุทรสาครค่ะ ค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ